อำเภอหล่มเก่าปิดตำนานป่าภูขี้ไก่ชุดพยัคฆ์ไพรพร้อม
ที่ผมเข้าไปเมื่อ 2 วันที่แล้ว
กรมน. เจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องร่วมประชุมที่ว่าการอำเภอหล่มเก่าเตรียมเข้าพื้นที่ภูขี้ไก่เพื่อตรวจสอบที่ดินถูกบุกรุกป่าสงวนแห่งชาติเกี่ยวกับพื้นที่อำเภอหล่มเก่าและอำเภอหล่มสักมีปัญหายืดเยื้อมานานหลายปีมีการร้องเรียนเรื่องการบุกรุกป่าต้นน้ำป่าสักของจังหวัดเพชรบูรณ์จากกลุ่มนายทุน
มีน้ำประมาณครึ่งล้อครับ แต่เหลือครึ่งล้อ ที่เดือนกุมภานี่มัน รถวิ่งข้ามได้ ก็ถือว่าน้ำมันก็จะแห้งไปเยอะ แล้วก็เสียดายมันต้นน้ำแล้วเราไม่ อันนี้ป่ามันเป็นอย่างนี้เอียงไปตรงเนี้ย
9 กุมภาพันธ์
ก็ อันนี้ก็มีการลักลอบตัดไม้บ้างอะไรบ้าง
2567 พร้อมเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายเข้า ตรวจสอบเนื่องจากพันเอกพงษ์เพชรเกศสุภะหัวหน้าชุดปฏิบัติการศูนย์ประสานการปฏิบัติหน้าที่
ยืนดูคุมถึงโน่นเลยครับ ยาวไปถึงโน่น
4 กอรมน.
แต่แม่น้ำป่าสักอยู่ในร่องนั้น
ได้นำชุดปฏิบัติ
หลังเนินลูกนี้ไปหลังเขา
ร่วมกับป่าไม้พร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมกับกรมป่าไม้เข้าตรวจสอบเมื่อปี
พอมองเห็นไหม ไม่
2551 พบว่ามีการออกเอกสารสิทธิ์ด้วยมีการส่งเรื่องให้กับกรมที่ดินดำเนินการเพิกถอนโฉนดตั้งแต่ปี 2552 เนื่องจากเป็นที่ไม่อยู่ในหลักเกณฑ์ที่สามารถออกโฉนดได้โดยเป็นป่าต้นน้ำของแม่น้ำป่าสักอยู่ในเขตป่าสงวนตามพระราชบัญญัติป่าไม้ปี 2484 เป็นต้นน้ำ 1B ชั้น 2 แต่ปรากฏว่าขณะที่อยู่ในขบวนการเพิกถอนโฉนดยังมีการยึดถือครองบุกรุกแผ้วถางและสร้างสิ่งของเพิ่มเติมขึ้นอยู่เรื่อยๆจากกลุ่มนายทุนจากนั้นศูนย์ประสานการปฏิบัติที่ 4 กอรมน.จึงได้ร่วมประสานงานบูรณาการและขับเคลื่อนให้มีการเพิกถอนโฉนดในพื้นที่ดังกล่าวไปตามข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องเพื่อรักษาไว้ซึ่งความมั่นคงของทรัพยากรป่าไม้ของชาติเมื่อปี 2562 อธิบดีกรมที่ดินได้มีคำสั่งเพิกถอนโฉนดที่ดินในพื้นที่ดังกล่าวตามมาตรา 61 แห่งประมวลกฎหมายอาญาที่ดินรวม 107 แปลงเนื้อที่ 3.574 ไร่แบ่งเป็น 2 พื้นที่ 17 มกราคม 2562 เพิกถอน 57 แปลงเนื้อที่ 2.195 ไร่ต่อมาเมื่อวันที่ 2 ธันวาคม 2562 เพิกถอนโฉนดอีก 50 แปลงเนื้อที่ 1.379 ไร่เจ้าหน้าที่ได้ติดตามการบุกรุกที่ของนายทุนอย่างต่อเนื่องในปี 2563 ยังตรวจพบการบุกรุกพื้นที่เพื่อสร้างสิ่งก่อสร้างโดยกลุ่มนายทุนรวมทั้งตัดไม้ทำลายป่าในพื้นที่และได้รับการร้องเรียนอย่างต่อเนื่องเมื่อวันที่ 1 มกราคม 2564 ชุดปฏิบัติการศูนย์ประสานงานปฏิบัติการที่ 4 กอรมน.และเจ้าหน้าที่ป่าไม้เข้าจับกุมผู้ต้องหาลักลอบตัดไม้จำนวน 4 คนยึดไม้ได้ 592 ท่อนยึดรถบรรทุก ก็พ่วง 1 คันตรวจยึดพื้นที่บุกรุก 7 ไร่เศษต่อมาเมื่อวันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2567 ศูนย์ประสานงานปฏิบัติการกอรมน.เข้าบูรณาการร่วมกับเจ้าหน้าที่หน่วยเฉพาะกิจปราบปรามพิเศษชุดพยัคฆ์ไพรศูนย์ป้องกันและปราบปรามที่ 3 ภาคเหนือหน่วยป้องกันรักษาป่าที่พช 11 น้ำจุนสำนักจัดการกระทรวงทรัพย์ป่าไม้ที่ 4 สาขาพิษณุโลกฝ่ายปกครององค์หล่มเก่าองค์การบริหารส่วนตำบลหล่มเก่าร่วมกันเข้าตรวจสอบบริเวณพื้นที่ในพื้นที่บริเวณข้างเคียงตำบลหล่มเก่าตำบลหินฮาวอำเภอหล่มเก่าและตำบลท่าอีบุญอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ตามแผนปฏิบัติการพิทักษ์ ป่าภูขี้ไก่เพื่อบังคับใช้กฎหมายในพื้นที่ป่าทรัพยากรธรรมชาติ ซึ่งมีความสำคัญเป็นป่าต้นน้ำของจังหวัดเพชรบูรณ์ได้มีการเพิกถอนโฉนดรวมเนื้อที่ประมาณ 7.606 ไร่เนื่องจากพื้นที่ดังกล่าวไม่เหมาะกับการทำเกษตรแต่อย่างใด ซึ่งต่อไปทางเจ้าหน้าที่จะดำเนินการฟื้นฟูป่าและคุ้มครองดูแลรักษาธรรมชาติต่อไป ข้อมูลข่าวภูทับเบิกโพธวัฒน์ศรีทับทิมศูนย์ข่าวสื่อรัฐทีวีจังหวัดเพชรบูรณ์ รายงาน